วันนี้เราจะได้ทำทับทิมกรอบกินกันเองด้วยซึ่งกระจังไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยนะคะ โอ้ยเฮ้ยลุงอย่างโปอ่ะขนมจีนเส้นสดคือโดดเด่นของจังหวัดเลยเพราะว่าทำแบบสดๆเลย
ถ้าคุณมาทำแล้วคุณจะรู้ว่า
ว่าลุงทำคนเดียวไปเถอะ คือแบบงานฝีมือ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง GUZJUNGJIRAA ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนค่ะมาทำกิจกรรมที่ประเทศไทยของเราเนี่ยแหละบ้านเราเนี่ยก็มีที่เที่ยวเยอะนะคะทุกคนแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้กิจกรรมที่จะพามาในวันนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งเราอยู่กันที่
ชุมชนสมหวังที่วังยาง
วันนี้เนี่ยเราจะมาสัมผัสชีวิตของชาวบ้านที่นี่อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถอีแตนนะคะหรือว่าไปดำนาหาแห้วทุกคนวันนี้เราจะได้ทำทับทิมกรอบกินกันเองด้วยซึ่งกระจังไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านที่นี่กันนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนที่เข้าร่วม
โครงการตลาดสรรสร้างเพื่อชุมชน
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่วัดสับปะรดเทศด้วยกันเลยค่ะ ถึงแล้ว <laughs> อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะอันนี้คือน้ำแห้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เนื้อแห้วเนื้อแห้วนี่อยู่ใต้ขวดทางชุมชนนะเขาพัฒนาสินค้านะคะนี่มีนี่ด้วยนี่คือเฟรนช์ฟรายที่ทำมาจากแห้วทุกคนเขาบอกว่าต่อไปนะก็จะทำมาขายนะคะให้ชาวบ้านแบบมีรายได้เราได้ชิมก่อน อร่อยด้วยประเด็น รู้สึก healthy เลยอะแห้วเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้อร่อยมากมีชิมดิ ใช่ไหมขนมเลยอะกรอบมากอร่อยเข้มข้น แห้วอร่อย
ชอบกินแห้วเหรอครับ
ก็ไม่ชอบกินแห้วหรอกนะ แต่แห้วตลอดเลยอ่ะ
นี่ต้นแห้ว
เอาเหรอ
นี่หนูก็ว่าห่วงอยู่นะคะข้างๆนั่นคือต้นเผือกตรงนี้มันจะเป็นแถวบ้านชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเผือกคันนาแห้ว
อ๋อต้นเผือกกับต้นแห้ว
นะคะ จะปลูกไว้ตามคันนาแห้วค่ะ
เขาอยู่ตรงไหนเหรอครับพี่ตรงรากเขาหรือ
ตรงล่างคือเวลาเด็กนักเรียนมานะคนน่ะรู้จักแห้วแต่ไม่รู้จักต้นมันไงเวลานักเรียนมาพี่จะให้วาดรูปก่อนว่านักเรียนคิดว่าแห้วอ่ะตรงไหนก็จะได้เป็นรูปมะม่วงแล้วก็เป็นหัวแห้วออกมาเด็กไม่รู้ว่าหัวแห้วอยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าแห้วเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์อยู่หลายอย่างถ้าพูดถึงโดยปกติเนี่ยถ้าเราเป็นต้นไม้ทั่วไปที่เวลาเรานึกถ้าต้นตายเนี่ยหัวหรือว่าผลผลิตมันลูกมันจะกินไม่ได้ แต่แห้วเนี่ยเราปล่อยให้มันตายนะจริงๆคือมันต้องรอตายเนาะมันถึงจะเก็บได้
อ
ต้นตายืก่อนเราถึงจะเก็บหัวได้ถ้าเก็บอย่างเมื่อกี้นะก็เก็บได้ไหมได้ผลผลิตจะได้น้อยแต่ราคาได้นึกออกไหมคะบางทีคือบางช่วงเนี่ย
ม
ราคามันมา เราก็ ต้องเก็บก่อนใช่ไหมคะก็จะได้แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันถึงหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่าราคายังไม่ได้ชาวบ้านเขาก็จะปล่อยให้ต้นมันตายต้นมันตายแล้วทับเอาไว้อย่างนั้นเลยแล้วมันจะทับน้ำเอาไว้น้ำข้างล่างมันจะไม่ร้อนมากหัวแห้วมันก็จะไม่เน่า นะคะก็จะเป็นความมหัศจรรย์ที่ว่าต้นตายรอต้นตายก่อนนะคะ
ตอนนี้เราถึงสถานที่ที่เราจะมาดำนาแล้วนะคะทุกคนเขาจะมี process ของเขาด้วยนะต้องใส่ถุงเท้าก่อนเนาะ
ถ้าท่านไม่เปื้อนก็คือท่านไม่ล้มถ้าท่านล้มก็มีโอกาสเปื้อนนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะไปดำนาแล้วนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่า <laughs> วันนี้เราจะตกน้ำหรือเปล่าคือเปียกทั้งตัวหรือเปล่าตอนเมื่อกี้มันจะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ 1 เดือนก็จะได้ประมาณนี้
เดือนหนึ่ง
แล้วก็มาเตรียมดำ
อ๋อ
อันนี้สมมุติว่ามันโตแล้ว
เป็น step มานะอ๋อนี่น้ำลึกมาก ไปกันเลย <laughs> มามีมาเร็ว มาด้วยกัน เขาบอกว่าให้ใช้เท้าหน้าไม่งั้นจะจมจับอย่างนี้ค่ะแล้วก็จิ้มไปในนี้ค่ะจิ้มลึกไหมคะป้า
ไม่นี่ต้นหนึ่ง
เมื่อกี้เราก็ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวนั่งรถไปงมต่อยังไม่จบเท่านี้ มาตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เราจะงมแล้วใช่ไหมคะวิธีการคือยังไงคะ
ให้เป็นดินเป็นก้อน
เหยียบดินให้เป็นก้อนมันแปลว่าอะไรเหยียบดินให้เป็นก้อน
เดี๋ยวค่ะดูเนี่ย นี่เป็นแล้วเนี่ยอีกหน่อยเดียวเป็นแล้วนี่ดูสิเป็นแล
ยังไงเนี่ย เฮ้ยเห้ยียบดินให้เป็นก้อน
ว หงายหงายหงายอย่างนี้ค่ะนี่เลยค่ะ แล้วหัวมันจะอยู่นี่ค่ะนี่
อ้าวเสร็จแล้วโอเคไปได้เย้ ไปกินกันเถอะ
แล้ววิธีเก็บนะ เราต้องยืนหันหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเรานี่ก็ เหยียบ นี่
อ๋อเหมือนว่าเป็นวงกลมอย่างนี้เหร่อ
ใช ใช่ใช่
อ๋อ
อ่า
เราก็งงเหยียบดินให้เป็นกลมๆเป็นยังไงวะ
เอาน้องอันนี้คือที่ข้างล่างที่มันยังมีติดดินอยู่
แต่ว่าได้ข่าว
แต่เวลา
นี่ไงได้แล้ว
เป็นอย่างนี้
นี่
โอ้ยลุงโชว์พาวโชว์บ้าอะไร
ดู เดี๋ยวหงายหลังจะขำให้หนักนะดึงแล้วก็หงายตึง
ไงหลังไม่เป็นไรไง
โอ้ยเฮ้ยลุงอย่างโตอ่ะ ลุงมาล่าแห้วนะคะ
จะได้ล่าป้า หยอกหยอก
บอกแล้วคนซื้อแห้วทานนะอย่าบ่นนะว่าของแพงถ้าคุณมาทำแล้วคุณจะรู้ว่า
ว่าลุงทำคนเดียวไปเถอะ หนูรอกินอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยทุกคน เก็บแห้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู process ต่อไปเพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องแห้วใช่ไหมเขาก็จะมีเมนูแห้วๆนะคะ รอกินไม่ไหวแล้วหิวมาก
ผมโกยทั้งสองอันมันยังไม่เท่าหมอมีเลย
จริง มันมีเยอะมากถ้าไม่รู้ว่าเป็นแห้วนี่นึกว่าเป็นหอยเหมือนมากเลยอะเนาะ หน้าตาเหมือนหอย
เหลือ5 นิ้วเลย
อันนี้คือเขาต้องเอาแห้วมาล้างอีกนะ
เนี่ยคือวิธีล้างแห้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ตะกร้าเขาใช้สวิง ล้างง่ายล้างเร็ว ล้างสะอาดเรียบร้อยค่ะ
ทุกคนอันนี้คือไอติมแห้ว อยากชิมมันไม่เคยชิมเลยโรยอะไรอะคะ
โรยช็อกโกแลตกับ
ช็อกโกแลตซะด้วยกับถั่วป่นโอ้โห น่ากินไหม
อร่อยไหมครับ
หมายถึงแห้ว
หมายถึงลุงเนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ลุงเครียดเลย
ลุงหัน
สมหวังไหมครับเนี่ย อร่อยหอม
อร่อยเนาะ
หอมด้วย
หอมแห้วเหรอ
หอมสมหวัง
กูบอกว่าแห้วใหม่
มันมีแบบเนื้อแห้วด้วยนะมันเป็นไอติมแล้วมีแบบกรึบๆแห้วด้วยอะค่ะไอศครีมสมหวังที่วังยางอร่อยมาก ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอยค่ะ <laughs> คือการกินนะคะทุกคนเขาบอกว่าที่นี่ขนมจีนเส้นสดคือโดดเด่นของจังหวัดเลยเพราะว่าทำแบบสดๆเลย
อันนี้เป็นหลนแห้วนะคะอันนี้พี่บนเป็นคนทำเดี๋ยวให้คนทำอธิบาย
หลนแห้วก็ใช้เนื้อแห้วมาแทนเต้าเจี้ยวแทนพวกปู
ค่ะ
ก็คือใช้เนื้อแห้วมาปั้นมันก็จะหอมกลิ่นแห้วอะค่ะ
บางคนจะเป็นหลนปลาร้าหลนเต้าเจี้ยวนะคะแต่อันนี้เป็นหลนแห้ว
เริ่มชิมกันเลยนะคะว่าขนมจีนเส้นสดเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากเส้นที่แบบไม่สดยังไง
เส้นแห้ง
เส้นแห้ง น้ำยาป่าแซ่บมากเส้นสดเหมือนมันจะบางกว่าปะ
อันนี้คือเขาบีบมาเลยใหม่เลยวันต่อวันมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นมันจะมีกลิ่นแบบเหมือน
ค่ะ
กลิ่นหมัก
หมัก อันนี้ของเขาสดๆ
ก็คือจะไม่มีกลิ่นเป็นสดๆเลยค่ะ
มันดูดึงดัง
ใครที่ชอบขนมจีนนะคะแวะมาสุพรรณบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้นะเป็น signature เลยโปรเจกต์วันนี้ที่เรามาเข้าร่วมเนี่ยแบบโอ๊ยมาเห็นวิถีชาวบ้านได้กินแห้วต้องบอกว่าเป็นงบประมาณที่ทาง
โครงการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาร่วมช่วยพัฒนาชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านเขามีอาชีพ
แต่ละอาชีพอะแต่ละคนก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญนะอย่างอาจารย์ของแต่ละมหาลัยอะมาช่วยสอนก็เลยแบบได้ของที่ดีแล้วก็อร่อยมีคุณภาพนะคะ
แล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านได้อยู่ในหมู่บ้านตัวเองไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่น
ได้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนาะ มันจะมีแห้วกรุบๆหน่อยๆนะนี่ค่ะเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะหลนเหรอ
หล่นแห้ว
หลนแห้ว อันนี้ออกเปรี้ยวก็ refresh ดีนะ หลังจากที่กินอิ่มแล้วนะคะเราก็มากันที่บ้านของผู้ใหญ่ค่ะซึ่งที่นี่แหละเป็นจุดที่เราจะมาฝึกทำทับทิมกรอบกันทุกคนก็คือจะมีการหั่นแห้วเขาก็จะมีคนมาสอนเนาะซึ่งก็จะมีของขายด้วยนะคะเป็นของขายที่ทำจากแห้วนี่ชาวบ้านเขาก็มาเรียนรู้กันวันนี้กระจังก็ต้องเข้าครัวอีกแล้วนะ จะรอดไหม เดี๋ยวจะให้คุณป้าเขาสอนนะคะคุณป้าขาเราต้องทำมี step ยังไงบ้างคะ
หยิบมีดขั้นแรก
ค่ะมีด
ตัดตูด
นี้พอไหมคะหรือว่า
ต้องให้เกลี้ยงเลย
เอาให้มันเป็นสีขาวใช่ไหม
ต้องให้เกลี้ยงเลย แป้งเดี๋ยวแป้งเยอะ
จะทำทับทิมยักษ์เหรอ
มันผสมกันไปหมดแล้วเนี่ยทับทิมหลายไซส์ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันใหญ่เวอร์
ใช่มันคือวาไรตี้มันคือแบบงานฝีมือ
ไปตลาดบางรักโลตอนนี้300เนี่ย
ดูดิคือถ้าไปแบบทับทิมกรอบมันจะมีอะไรห่อๆอีกใช่ไหมมันจะเม็ดใหญ่ขนาดไหน เป็นลูกอมเลย
ก็กินได้เลยใช่ไหม
ใช่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
หวานดี
เนี่ยพวกพยองจะ
ในทำนองไหนรู้ไหมมันแก้ว
แต่มันจะนึกกับมันแก้วใช่มันจะเนื้อมันจะแน่นกับมันแก้ว
อันนี้เรียบร้อยนะคะ
ขั้นตอนเราจะเค้าแป้งนะคะ
ค่ะ
สีข้าวก่อนค่ะ
สีขาว
ขอสีข้าวก่อนค่ะตักแป้งแป้ง
แป้งนี่หนูเอาทาหน้าแล้วป่ะ
มันไม่ใช่แป้งเรา เป็นแป้งมันเป็นแป้งมัน
อ๋อแป้งมันไม่ใช่ของเรา
มุกซ้อนมุก
คิดตามไม่ทันเลยเนี่ยจริงๆแห้วอ่ะเขามีความชุ่มอยู่แล้วเนาะ
บอกจะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้มันปอก มาใช้ได้ตอนเช้าเนี่ย
ร่อนนะร่อนไม่ร่อน
พอร่อนแล้ว
น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
<laughs>
มือเขย่าด้วยเขย่าด้วยมือนี่เขย่าด้วย
มือหนึ่งเขย่ามือหนึ่งตี
เนี่ย นั่นเจียวนั่นเจียวเอาพอ
อ๋อจ้ะ
พอแล้วพอแล้วเอาไปเทในน้ำเดือดได้เลย
ค่อยเทนะคะ
อันนี้คือเอามาต้มนะคะ
ค่ะ เทเสร็จแล้วเอาคนไม่ให้ติดแม่คน
ไม่ให้มันติดกันอ๋อไม่งั้นแป้งมันจะติดกัน
เวลาสุกมันจะลอยไง ช่วงอันนี้ลอยสุกนะไปขาวสีแดงก่อน
นั่นน่ะสิ แป้งพอไหมคะเนี่ย
พอ
อ๋อเนาะ
เอามันมาแล้วเอาเลย
ได้แล้วจ้าร่อนนะ
ร่อน
ค่ะ คนไหม
คนจ้า
ป้าเคยแห้วครับ
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
เฮ้ย จานในย่านสุพรรณ
กะละมังนี้ก็คือจะต้องมีน้ำแข็งด้วยต้องเย็นเหรอคะ
ใช่ต้องเย็น
ทำไมคะ
ติดกัน
อ๋อไม่งั้นมันติดกันอ๋อเพราะว่าแป้งมันโดนความร้อนนะเนาะ
เราพออยู่ตัวแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำเชื่อม นี่เราเอาไปใส่ในน้ำเชื่อมได้เลย
step ก็คือแค่นั้นเลยทุกคนเขาก็จะเอาตัวทับทิมกรอบนะคะมาแช่น้ำเนาะเป็นน้ำเชื่อมก็นี่เราก็ตักมานะคะแล้วก็ราดใส่น้ำแข็งราดกะทิแล้วก็จะได้แล้วค่ะจริงๆทำไม่ยากนะไปกินกัน อร่อยค่ะอร่อยมาก หวานกรอบ
ที่มือตัวเองหั่นเองตอกเอง
แห้วเยอะ กรุบกรอบมากเลยแป้งหนึบสดชื่นมากินอย่างนี้แบบชื่นใจ
คือมันเย็นแล้วมันกรอบด้วย
หวานด้วยเป็นยังไงคะทุกคนวันนี้นะคะก็มา adventure มาลุยๆทำอะไรที่แบบปกติเป็นกิจกรรมที่เราไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะก็ใครอยากมีกิจกรรมแบบนี้นะคะชวนเพื่อนๆมากับแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้มาช่วยกันดำแห้วอะไรแบบนี้นะก็สนุกดีนะคะแล้วก็ได้ทำของกินหวานๆชื่นใจอร่อยๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะก็แวะมาได้ที่ชุมชนสมหวังที่วังยางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะที่ช่วยชาวบ้านเนี่ยที่เราอธิบายไปเนาะว่าได้เอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาพัฒนาโครงการนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีแบบรายได้เพิ่มเติมได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเฟรนช์ฟรายแห้วอร่อยมากลองมาชิมดูนะก็วันนี้สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะไว้จะพามาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ